สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับสาวเนยอีสานคาบข่าวช่องสาวเนยอีสานคาบข่าวทุกท่านค่ะแซบไฟลุกอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่น้องวันนี้นะคะสาวเนยพาพี่น้องนะคะมาเกาะติดสถานการณ์ดราม่าที่ดินที่ยโสธรที่ต้องบอกเลยว่าเป็นมหากาพย์ยืดเยื้อมานานข้ามปีระหว่างควีนหมอลำแพรวพราวแสงทองกับอดีตสามีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือทางผู้ใหญ่บ้านบิ๊กนะคะบอสบิ๊กนั่นเองค่ะที่ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้มันไม่ได้จบแค่การหย่าแต่มันไปจบที่ศาลและกำลังจะไปถึงจุดตัดสินในไม่กี่วันข้างหน้านี้ค่ะ ต่อไปนี้เราจะพามาย้อนรอยร้าวที่ดินบ้านส้มที่เลิงนกทานะคะทุกคน ขอเท้าความสักนิดนะคะสำหรับ พี่น้องที่อาจจะเพิ่งเข้ามาติดตามเรื่องนี้มันเริ่มมาจากปมที่ดิน2ผืนหลักๆเลยนะคะ ก็ที่ดินผืนเดียวกันนั่นแหละค่ะแต่เป็นแบบว่า2ที่เนาะนั่นก็คือที่ดินตรงบ้านส้ม ที่เคยเป็นแบบว่าเรือนหออยู่ด้วยกันมานะคะแล้วก็เป็นที่ดินที่เป็นไม่ว่าจะเป็นทาง หอพักนะคะของเหล่าศิลปินลูกน้องของวงแพรวพราวแสงทองนะคะทุกคนอยู่ที่บ้านหินเหล็กไฟเลิงนกทานะคะจังหวัดยโสธรค่ะทุกคน ซึ่งที่ดินมรดกฝั่งแม่ของแพรวพราวแสงทองนะคะเป็นที่ดินมรดกแต่สุดท้ายเกิดปัญหากลืนไม่เข้าคายไม่ออกจนต้องนำเรื่องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมต่างฝ่ายต่างงัดหลักฐานเข้าสู้จนหลายคนถึงกับกุมขมับและสงสัยว่าตกลงใครคือเจ้าของที่ดินตัวจริง ที่ดินมรดกที่มาพร้อมชื่อในโฉนดคือปมเงื่อนไขที่ซ่อนความ ลับอันซับซ้อนนี้เอาไว้นั่นเองค่ะทุกคน ก่อนหน้านี้มีเพจดังเดือดนะคะมีการนับถอยหลังนะคะชี้ชะตา1วันสุดท้ายนะคะทุกคน และล่าสุดพี่น้องนะคะสถานการณ์นี้กลับมาแดงอีกครั้งเมื่อเพจดังได้มีการออกมาเปิดเผยถึงวันนัดสำคัญที่ศาลจังหวัดยโสธรซึ่งเป็นการนัดสืบพยานครั้งสุดท้ายนะคะของคดีที่ดินเลิงนกทาเลขคดีดำนะคะก็เลขคดีตามที่เขาบอกมานั่นแหละนะคะมันเป็นรายละเอียดเนาะณศาลจังหวัดยโสธรนะคะนัดสืบพยานโจทก์นั่นก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ในวันอังคารที่ 11 พฤศจิกายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา และนัดสืบพยานจำเลยนั่นก็คือแพรวพราวแสงทอง วันที่ 12 พฤศจิกายน 2568 เวลา 9 นาฬิกาเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์วันที่ 11 แพรวพราววันที่ 12 นะคะ ต่อกันวันอังคารแล้วก็วันพุธเนาะ โอ้โห 2 วันติดนี้นะคะ เหมือนหนังที่กำลังจะถึงไคลแม็กซ์ค่ะ เพจดังยังย้ำชัดนะคะว่าจบสิ้นแล้วหลังทำการสืบพยาน ศาลท่านก็จะนัดให้มาฟังคำพิพากษาประมาณเดือนธันวาคม อย่างช้าก็เดือนกุมภาพันธ์ หมายความว่าความชัดเจนกำลังจะมาเยือนแล้วค่ะพี่น้อง แต่ที่พีคที่สุดนะคะ คือเป็นประเด็นที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ย คนทั้งประเทศเนี่ยต้องหันมาโฟกัส เป็นประโยคสุดท้ายของเพจดังเพจนี้ค่ะ ได้มีการบอกไว้ว่า ตอนนี้ไม่ต้องพูดแล้วนะจ๊ะ ว่าจำเลยจะไม่มา เพราะแม่ใหญ่เขาก็ออกเดินทางแล้วนะคะ พายายทวดไปเป็นพยานปากเอกซะด้วย ซึ่งจะสู้ในแง่ของมรดก เน้นคำว่ายายทวดนะคะ เป็นพยานปากเอกนะคะทุกคน กรี๊ดเลยค่ะสำหรับยายทวดนะคะ เป็นพยานปากเอก นี่คือการงัดไม้เด็ดสุดท้าย เพราะถ้าที่ดินเป็นที่ดินมรดกจริงตามที่อ้าง ก็คือจะส่งผลต่อรูปคดีได้เลยค่ะ แต่อีกด้านนะคะ ก็มีข้อมูลมาจากแบบว่าอีกฝั่งหนึ่งเนาะ บอกว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยมีชื่อในโฉนดตามสลักหลังอย่างชัดเจน ฝ่ายแพรวพราวชูธงมรดก มียายทวดเป็นพยาน ฝ่ายผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ชูธงมีชื่อในโฉนดพร้อมสลักหลังเป็นหลักฐานค่ะ งานนี้ต้องบอกเลยว่า หลักฐานใครเด็ดนะคะ ใครจะน้ำตาตกใน ใครจะได้ชัยชนะที่รอคอยมานานนะคะ คือต้องบอกเลยว่า โอ้โห คดีนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของคนสองคนค่ะ แต่มันเป็นคดีตัวอย่างนะคะ ทำให้คนทั่วไป คนธรรมดาที่มีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมรดกนะคะ ข้อพิพาทในเรื่องที่ดินที่กำลังจับตาดู เพราะมันแสดงให้เห็นว่า แม้แต่คู่รักที่เคยสร้างฝันร่วมกันมา ก็อาจจะต้องมาสู้กันในศาลด้วยหลักฐานทางกฎหมายอย่างดุเดือดนะคะทุกคน วันนี้ค่ะเราจะมานะคะ เราจะได้เห็นการสืบพยานในศาลนะคะ ก็รออีกประมาณ 1-2 วัน ซึ่งจะเป็นตัวชี้นะคะว่าใครคือเจ้าของที่ดินตัวจริง จะเป็นการปิดฉากมหากาพย์ดราม่านี้หรือไม่นะคะ ก็ต้องเกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และจะรีบนำข่าวนะคะ คาบมาให้ทุกท่านได้ฟังสุดทุกดราม่านะคะ แซ่บทุกดราม่าค่ะ จะเล่าให้ทุกคนฟังทันทีที่ศาลนั้นได้มีการตัดสินและได้มีการพูดถึงในเรื่องที่ดินนี้อีกครั้งหนึ่ง เพราะหลายๆคนก็ทราบกันดีนะคะ ว่าเรื่องที่ดินเนี่ยมันก็ เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเนาะถ้าย้อนกลับไปลึกๆจริงๆนะคะมันก็มีทั้งพยานว่าเป็นคลิปว่าทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั้นเคยซื้อจริงอันนี้ก็ไม่รู้ที่ดินตรงไหนนะคะแล้วก็มีหลายๆอย่างที่มันแบบว่าการันตีได้ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตอนนี้นะคะมันกลายเป็นว่า สมัยนั้นนะสมัยยังรักกันอยู่ย้อนกลับไป 2-3 ปีที่แล้วคือ การเปลี่ยนชื่อในที่ดินนะคะฝั่งทางแพรวพราวก็ออกมาอ้างว่าตนนั้นทำเพื่อตลบตบตานะคะญาติที่มีปัญหากันเรื่องที่ดินแต่ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็มีชื่อในที่ดินอย่างถูกกฎหมายก็เลยจะฟ้องร้องเอานั่นเองคือเมื่อไหร่ที่ศาลแบบว่าตัดสินออกมาว่าใครแพ้ใครชนะใครได้ใครไม่ได้เนี่ยคือถ้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้นะคะก็คือทางแพรวพราวแสงทองต้องย้ายออกจากตรงนั้นเลยนะคะอย่างที่เคยรู้กันมาไม่ว่าจะเป็นด้านหอพักศิลปินหรือบ้านหลังส้มนะคะถึงแม้จะเป็นบ้านที่เคยอยู่มาตั้งแต่เกิด หรือถ้าแพรวพราวชนะนะคะทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็อาจจะไม่มีสิทธิ์ในตัวตรงนั้นเนาะแต่มันก็ต้องรอดูเพราะว่าตรงนั้นมันมีบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะที่เป็นบ้านที่ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สร้างขึ้นมานะคะบ้านหลังใหญ่ๆนั่นแหละที่เพิ่งขึ้นบ้านใหม่ไปในปีก่อนๆที่ผ่านมานะคะ สุดท้ายนี้แฟนๆนะคะคิดว่าหลักฐานของฝั่งไหนนะคะจะสู้กันได้นะคะระหว่างฝั่งมรดกแล้วก็ฝั่งสลักชื่อนะคะใครจะเป็นฝ่ายชนะ เราก็ต้องรอกันต่อไปค่ะสุดท้ายก็ต้องขอให้ทุกท่านนะกดไลค์กดแชร์ฝากคอมเมนต์หน่อยนะคะไว้เจอกันใหม่กับช่องสาวน้อยอีสานคาบข่าวนะคะจะมาคาบเรื่องเผ็ดๆแซ่บๆมาเสิร์ฟให้ทุกท่านบนหน้าจอนะคะแล้วก็ รอดูนะคะทุกคนว่าสรุปจบแล้วจะเป็นยังไงเพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นที่ดิน5ล้านเอ่ยพูดผิดค่ะไม่ว่าจะเป็นที่ดินมรดกเอ่ยนะคะคดีที่ดินหรือว่าคดี5ล้านตอนนี้มันกำลังแบบว่าโอ้โหศาลก็นัดตัดสินในช่วงพอๆกันเลยนะคะช่วงเดือนธันวาคมเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปแต่ที่แน่ๆคือไม่อยากให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะด่วนตัดสินว่าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไงค่ะ